มาแล้วนะคะกับห้องอาหาร Element นะคะ ชั้น G นะคะ โรงแรมอมราสุรวงศ์นะคะ เป็นบรรยากาศ Hipster Night นะคะ ตกแต่งเก๋มากนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ อ่าเข้าใจผิดคิดว่าเป็นบุฟเฟ่ต์แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะมีคนดังมารับประทานที่นี่ด้วยนะคะ เป็น Miss Tourism Queen Thailand นะคะ กำลังมาถ่ายรูปกับนักร้องที่มาจาก The Voice นะคะสองท่านนะคะ คือคุณ title และคุณ pingpong ด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอยู่นะคะ เราเลยเอาบรรยากาศมาฝากกันค่ะ อันนี้เป็นส่วนของห้องอาหารนะคะ อันนี้เราสั่งเป็นเมนู snack เบาๆกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นแหนมซี่โครงหมูทอดนะคะ อันนี้เป็น กุ้งนะคะ ชุบแป้งทอด แล้วก็อันนี้เป็น เป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ แบบเกลียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น snack ที่ เป็นถั่วสี่อย่างที่วางไว้ให้เลยนะคะ เวลาลูกค้ามานั่งปุ๊บนะคะ ซึ่งความพิเศษของ Hipster Night ก็คือ เบียร์นะคะบุฟเฟ่สามเก้าเก้านะคะ ไม่อั้นนะคะบุฟเฟ่กินได้ตลอด แล้วก็เครื่องดื่มค็อกเทลไวน์นะคะ หรือว่าเบียร์สั่งเป็นแก้วเนี่ยก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ช่วงเวลาหกโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ ทุกเย็นวันศุกร์นะคะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถร่วมกิจกรรมสนุกๆได้นะคะ ด้วยการ แชร์ภาพของคุณนะคะ กับ backdrop หรือธีม Hipster Night นะคะนี่ แล้วแฮชแท็กแบบนี้เลยนะคะ Element Hipster Night นะคะ ถ้าภาพสวยโดนใจก็ลุ้นไปเลยนะคะ กับรางวัลของที่นี่นะคะ ลุ้นไปเลยกับบุฟเฟ่ไวน์และเบียร์นะคะ อันนี้มาดูบรรยากาศแบบ outdoor กันบ้างนะคะ เป็นเหมือนสวนไผ่นะคะ นี่คือ กลางกรุงเทพถนนสุรวงศ์นะคะ ใครจะเชื่อว่า จะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ อ่าเป็นภาพ backdrop ของคุณ title เดอะวอยนะคะ แล้วก็คุณ pingpong นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ดูเขาเล่นดนตรีสดๆกันด้วยนะคะ กลับเข้ามาที่ห้องอาหารด้านในนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นครัวเปิดนะคะ เราจะเห็นเชฟ แล้วก็บริกรช่วยกันทำอาหารนะคะคลึกครื้นมากนะคะ สวัสดีค่ะเชฟ อ่ะ บรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นกันเองสนุกสนานนะคะกับ Hipster Night นะคะ อ่า อันนี้เป็นคุณ pingpong และคุณ title จาก The Voice นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค อ่ะ กลับมาที่โต๊ะอาหารของเรา เครื่องดื่มมาแล้วนะคะ เบียร์แล้วก็ค็อกเทลที่สั่งไปนะคะ จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะ ดูดีทีเดียวค่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะให้ดูเมนู Hipster Night กันนะคะว่าคืนนี้ที่ไม่ใช่บุฟเฟ่นั้น เขามีเมนูอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ เมนูของ Hipster Night นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นพวกของทานเล่นนะคะ snack เมื่อกี้เราสั่งอันนี้เองอันนี้เองนะคะ นี่นี่ เป็นมันเกลียวทอดนะ คือ curly fry นะคะ แล้วก็กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเริ่มมีของหนักละ มีพิซซ่า มีซี่โครงหมู มีเบอร์เกอร์นะคะ มีเนื้อ ยู เอส นะคะ อันนี้ก็มีไก่ ดูไก่เขาแบบเป็นสูตรพิเศษด้วยนะ ซอสกะปิเออ น่าลองดีเนาะ แล้วก็จะมีหมูสะเต๊ะนะคะ มีปลากระพงนะคะ กับซอส อันนี้ก็คือกระพงราดน้ำปลาก็มีนะ แซลมอนซีซาร์ห่อหมก อ่ะ อันนี้คือแหนมซี่โครงที่เราสั่งเมื่อกี้นะคะ อ่ะ ของหวานด้วยมี <laughs> มีสองเมนูไอศครีมกะทิกับพานาคอตต้าทุเรียน โอ้แม่เจ้า หวังว่าจะยังมีอยู่ให้สั่งนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารเพิ่มเติมจริงจังกันนะคะ
โอเค ตรงนี้นะครับ
พบกับคนสวยๆนะคะ Miss Queen Tourism Thailand ค่ะ มาทานอาหารที่นี่ด้วยนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ คือทางโรงแรมนะคะ แสดงความยินดีกับ Miss Tourism นะคะ โอเค อันนี้เป็นค็อกเทลนะคะ จะสั่งเป็นม็อกเทลก็ได้นะคะ ขวามือเป็นจินซิกนะคะ ส่วนซ้ายมือเป็นฮันนี่เบอร์รี่นะคะ ปูนิ่มนะคะ ผัดพริกเกลือค่ะ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อ ระดับความสุกที่
มีเดียมแร
medium rare นะคะ เป็นสเต็กเนื้อ อันนี้เป็น mix ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกรวมว่าเนื้อเถอะ มากับ ซอสมะเขือเทศแล้วก็ มัสตาร์ดนะคะ นี่เป็นซี่โครงหมูนะคะ น่ากินมากเลยอ่ะ ดูใหญ่โต
อันนี้เมนูซี่โครงหมู
เฮ้ย ราคาสามร้อยกว่าบาทเองเหรอ
ไส้กรอกรวม
สุดยอดเลยอ่ะแซลมอนยำนะคะมาแล้วนะคะ ชื่อเมนูเลยนะซิซาร์ซิซาร์ซิซาร์ แล้วนะคะพานาคอตต้าทุเรียนค่ะ น่าทานมากเลย แล้วก็อันนี้ก็คือไอศครีมกะทินะคะ ที่บอกว่าเสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวนะคะ เครื่องเขาก็จะเป็นมีวุ้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ มีวุ้นต่างๆนะคะ ดูดีมากๆ น่าอร่อย อืม นี่เลย ศิลปิน The Voice เล่นเพลงเพราะๆให้เราฟังดีกว่า อันนี้เป็นการแข่งดื่มเบียร์นะคะ ชนะได้บุฟเฟ่บัตรบุฟเฟ่ที่นี่นะคะ ชนะก็ได้บัตรไปแล้วนะคะ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศสนุกๆนะคะ กับคืน Hipster Night นะคะ อาหารดีเครื่องดื่ม ราคาดีโปรโมชั่นอย่างนี้นะคะ ก็มาทานกันได้นะคะ ทุกวันศุกร์นะคะที่ห้องอาหาร Element นะคะ โรงแรมอมราสุรวงศ์นะคะ เดี๋ยว ครั้งต่อไปจะพาไปทานที่ไหน เดี๋ยวติดตามกันต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ